สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories ของ PlayStation หนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นก็เข้า New Game แล้วครับ แล้วก็ตั้งชื่อนี่ก็ตั้งเอ่ออะไรก็ได้ แล้วก็ End ครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีที่เล่นให้เคลียร์ทุกด่านโดยไม่ใช้โปรแกรมโกงหรือว่าช่วยเล่นนะครับว่าทำยังไง ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีตัวแบบแจก การ์ดดีๆครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูครับว่าเล่นกับตัวไหนแล้วได้การ์ดแบบไหน มันจะอยู่ตัวหลังๆนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงด่านแรกนะครับ ก็ กดเข้าไปเลยครับ ก่อนแข่งนะครับ ให้เราตรวจสอบการ์ดเราก่อน โอเครอบนี้ชนะอ๋อเคลียร์แน่นอนครับจบเลย เพราะมีการ์ดสายฟ้า กับการ์ดมังกรหัวแดงเนี่ยสองสองตัวนะก็ใช้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บการ์ด สามพันห้า สามพัน เพิ่มเติมครับ มีดาบการ์ดดาบแล้วก็ ดาบตัวหนึ่งกับการ์ดพืชที่มันออกแดงๆนะครับ แทนธาตุไฟได้ก็จะได้การ์ดพันแปด ทีนี้เดี๋ยวจะลอง ผสม ตัวไหนดี เอาหัวกะโหลก กับหินนะครับหัวกะโหลกกับหินได้การ์ดพันสองครับถ้าจำไม่ผิด เลือกธาตุดินนะครับโจมตีครับ นี่ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับก็จำไม่ได้เหมือนกันอะไรแบบไหน ต้องลองไปเรื่อยๆ หัวกะโหลกกับพืชก็รู้สึกจะ ผสมกันได้อยู่นะครับ แต่ตัวล่างเมื่อกี้ อยากจะทดลองนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวฟักทองหรือเปล่า เพราะหัวกะโหลกที่มี พลังโจมตี หนึ่งพัน ขึ้นไปผสมกับพืชจะได้ฟักทองเอาไม่ได้ ไม่เป็นไร สะท้อนกลับครับ พลังป้องกันมันมากกว่า ด้านบน Attack จะเป็นพลังโจมตีครับด้านล่างจะเป็นป้องกัน อ่าโอเคครับหัวกะโหลกกับพ่อมดพ่อมดหมอผีได้ครับการ์ดพันสามหรือเปล่า โอเค โจมตี มุมขวาบนนะครับจะมีคำว่า แอล พี ก็คือ Life Point ครับคือ เป็นเลือดของฝ่ายเรากับฝ่ายคอมพิวเตอร์ครับ ทำอะไรต่อดี ความการ์ดเวทไว้ดีกว่า Black Hole ครับตัวนี้ ถ้าใช้ก็จะดูดการ์ดทั้งหมดในสนามทั้งฝ่ายของเราฝ่ายของเขาครับ รอบหน้าจบ turn ครับ turn สุดท้าย แสงสว่างครับชนะมืดครับมันเลยเพิ่มพลังอีกห้าร้อยโอเคจบ turn เรียบร้อยครับ เพื่อความปลอดภัยครับเราไป save ก่อนที่ card shop นะครับ save เพิ่ม เผื่อเล่นไปเรื่อยๆแล้ว over นะครับ คลิปอาจจะไม่นานครับเพราะว่าเกินห้านาทีแล้วเครื่องผมอัปโหลดช้ามาก เลยแบ่งเป็นไฟล์ย่อยๆนะครับ